มีลูกสาวจะตามหาพ่อน่ะก็เลยจะมาสอบถามหลวงพ่อ เขาลูกสาวคนนี้เขาชื่อปนัดดาจรจอหอ
อ๋อใช่ใช่
เขาจะตามหาพ่อชื่อมนัสจรจอหอ
อ๋อตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหน
เป็นลูกหลวงพ่อไหมครับ
ใช่
<laughs> นี่แหละครับพระมนัสจรจอหอพ่อของน้องมิ้งที่เราตามหา
อยู่สุพรรณบุรีอ่ะ
ใช่ใช่ ตอน
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนลูกชาย
ตอนนี้เขาอยู่บ้านแฟน
อ๋อ
อยู่ที่บ้านแฟนที่ไหนนะ
อยู่ที่อำเภอบางสะพาน
อำเภอ บางสะพาน
อ๋อ
น้องเขาตัวคนเราเราคุยกันที่ไหนได้ครับหลวงพ่อเรานั่งคุยกันกันได้ได้นิมนต์หลวงพ่อหน่อยนะครับ
เรานั่งคุยตรงไหนได้หรอ
คือเขาเล่าให้หนูฟังว่า สมัยก่อนเมื่อประมาณ หลังจากเขาเกิดแล้วเขาอยู่กับพ่อได้ไม่นาน
อ่าอ่าอ่า
ปกติอ่ะแม่เขาอ่ะจะขับมอเตอร์ไซค์ไปรับไปส่งพ่อที่ทำงานเสมอ
ใช่ใช่
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
อ่า
แม่ก็ไปส่งพ่อทำงานปกติอะแหละแต่ว่าพอตอนไปรับอ่ะพ่อหายไปจากที่ทำงาน
อ่า อ่า
แล้วแม่ก็กลับมาบอกว่าพ่อพ่อมึงอะไปไหนไม่รู้
อ่า
มันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
<laughs> ครับแล้วก็ลูกสาวก็อยู่กับแม่มาตลอดครับ
อ่า
แล้วก็มีน้องมีมีลูกกับแฟนใหม่อีกคนแม่ก็ไปมีแฟนใหม่แล้วก็
อ่า
เอ่อมีน้องอีกคนนึง
อ่า
แต่ว่าตอนเนี้ย รู้สึกว่าพ่อเลี้ยงก็เสียไปแล้วไหม พ่อเลี้ยงก็เสียแล้ว
อ่า
ลูกน้องน้องของ เอ่อเจ้าปนัดดาเนี่ยก็เสียแล้ว
อ่า อ่า
อายุสิบห้า
อ่า
แม่เป็นน้ำท่วมปอดเสียชีวิต
อ่า
ไม่มีญาติเลยครับหลวงพ่อ
อ่า
ก็เลยอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ลูกสาวนะ
อ่า
ตัวคนเดียวตั้งแต่อายุสิบห้าเลย
อ่า
เขาก็เลยรู้สึกว่าคิดถึงพ่อเขามีแค่รูปพ่อเป็นบัตรพนักงาน
เอา
เก็บไว้มาตลอด ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
คนเดียวกันนะครับ
บัตรพนักงาน
วันที่หลวงพ่อ ทิ้งทางนั้นมาเนี่ยลูกสาวอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเข้าโรงเรียนแล้ว
เข้าโรงเรียนแล้วก็เจ็ดแปดขวบแล้วสิโอ้
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับล นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า